Neura Robotics ที่ได้เปิดตัวหุ่นยนต์คล้ายมนุษย์ขับเคลื่อนด้วย AI สำหรับใช้ช่วยงานบ้านและทำงานต่างๆ โดยให้ชื่อว่า 4NE1 ค่ะ บริษัทผู้พัฒนาหุ่นยนต์จากประเทศอิสราเอล เปิดตัวหุ่นยนต์ฮิวแมนนอยด์หรือหุ่นยนต์คล้ายมนุษย์ Mentibot ที่ขับเคลื่อนด้วยระบบปัญญาประดิษฐ์หรือว่า AI สามารถรับฟังคำสั่งเสียงและทำตามคำสั่งได้อย่างคล่องแคล่ว บริษัทหุ่นยนต์จากประเทศนอร์เวย์เผยโฉมการพัฒนาหุ่นยนต์ฮิวแมนนอยด์หรือหุ่นยนต์คล้ายมนุษย์โมเดลใหม่ล่าสุดที่ชื่อว่า Neo Beta โดยวางแผนพัฒนาให้เป็นหุ่นยนต์ช่วยงานบ้านแห่งยุคอนาคตค่ะ ท่ามกลางความก้าวหน้าของเทคโนโลยีหุ่นยนต์จากฝีมือนักพัฒนาทั่วโลกในปัจจุบันหนึ่งเป้าหมายและประโยชน์ที่เราจะเห็นได้จากการนำหุ่นยนต์มาประยุกต์ใช้ ก็คือการนำมาใช้หรือว่าช่วยทำงานบ้านนะคะ โดยเฉพาะสำหรับใครที่เป็นสายไม่ชอบทำงานบ้าน หรือว่าไม่มีเวลาเก็บกวาดทำความสะอาดบ้านที่พักอาศัยด้วยตัวเองแล้วก็ เชื่อว่าน่าจะต้องถูกใจกับตัวอย่างผลงานของหุ่นยนต์ช่วยงานบ้านที่เรานำมาฝากกันไม่น้อยเลยละค่ะ เริ่มกันที่ผลงานแรกเป็นของบริษัทในประเทศเยอรมนี Neura Robotics ที่ได้เปิดตัวหุ่นยนต์คล้ายมนุษย์ขับเคลื่อนด้วย AI สำหรับใช้ช่วยงานบ้านและทำงานต่างๆ โดยให้ชื่อว่า 4NE1 ค่ะ ตัวหุ่นยนต์สูงประมาณ 170 เซนติเมตร หนักประมาณ 60 กิโลกรัม และสามารถรับน้ำหนักได้มากถึง 20 กิโลกรัม ภายในมีการใช้ฮาร์ดแวร์ที่บริษัทออกแบบเพื่อทำให้หุ่นยนต์สามารถเคลื่อนไหวได้คล่องแคล่วโดยหุ่นยนต์สามารถเดินไปข้างหน้า ถอยหลัง เลี้ยวโค้ง แล้วก็นำทางผ่านภูมิประเทศและบันไดต่างๆ ได้อย่างปลอดภัย รวมถึงรักษาสมดุลของวัตถุที่มันถืออยู่ในมือได้ไปพร้อมกันค่ะ นอกจากนี้หัวของหุ่นยนต์ยังมีการติดตั้งกล้องและเซ็นเซอร์สแกน 3 มิติ เพื่อตรวจจับการเคลื่อนไหวและสิ่งแวดล้อมรอบตัว ความสามารถด้านการรับรู้อื่นๆ ก็อย่างเช่น การจดจำและการติดตามวัตถุ พร้อมระบบจดจำเสียงผู้ใช้งาน โดยสามารถจดจำเสียงของมนุษย์ ภาษา หรือแม้แต่น้ำเสียงและอารมณ์ที่แตกต่างกันได้ รวมไปถึงโต้ตอบกับมนุษย์ผ่านการควบคุมด้วยเสียงและท่าทางส่วนที่ใบหน้านอกจากจะใช้แสดงข้อมูลสถานะได้แล้ว ยังใช้เป็นหน้าจอแบบโต้ตอบ สั่งปรับแต่งให้เข้ากับการใช้งานของแต่ละคนได้ด้วย อย่างไรก็ตามนะคะ เนื่องจากว่าตอนนี้ยังอยู่ในขั้นตอนการพัฒนา บริษัทจึงยังไม่ได้มีการเปิดเผยวันวางจำหน่าย หรือว่าราคาออกมาอย่างเป็นทางการค่ะ Mentee Robotics บริษัทผู้พัฒนาหุ่นยนต์จากประเทศอิสราเอล เปิดตัวหุ่นยนต์ฮิวแมนนอยด์หรือหุ่นยนต์คล้ายมนุษย์ Mentibot ที่ขับเคลื่อนด้วยระบบปัญญาประดิษฐ์หรือว่า AI สามารถรับฟังคำสั่งเสียงและทำตามคำสั่งได้อย่างคล่องแคล่ว ซึ่งเชื่อว่าถ้าพัฒนาแล้วเสร็จ มันก็อาจจะกลายมาเป็นผู้ช่วยงานใกล้ตัวมนุษย์ที่น่าจับตามองค่ะหุ่นยนต์ตัวนี้ใช้เวลาวิจัยและพัฒนากว่า 2 ปีด้วยกัน โดยมีจุดประสงค์ในการออกแบบเพื่อการใช้งานภายใน อย่างเช่นการเป็นหุ่นยนต์ช่วยงานบ้าน หรือการเป็นหุ่นยนต์ช่วยงานในร้านค้าต่างๆ โดยบริษัทระบุนะคะว่ามันสามารถทำงานง่ายๆ ไม่ว่าจะเป็นจัดโต๊ะ ทำความสะอาดซักรีดผ้ารวมไปถึงช่วยขนสิ่งของทั่วไปได้ ตัวหุ่นยนต์มีความสูง 175 เซนติเมตร น้ำหนัก 70 กิโลกรัม และสามารถเดินได้ด้วยความเร็ว 1.5 เมตรต่อวินาที โดยบริษัทเคลมว่าหุ่นยนต์สามารถค้นหาสิ่งของแล้วก็ขนส่งสิ่งของที่มีน้ำหนักสูงสุด 25 กิโลกรัมได้อย่างมีประสิทธิภาพ สามารถทำงานได้โดยไม่หยุดพักเป็นเวลาสูงสุด 5 ชั่วโมง ก่อนที่จะต้องมีการชาร์จพลังงานใหม่ นอกจากนี้หุ่นยนต์ยังมีระบบกล้องและระบบการทำแผนที่ 3 มิติแบบเรียลไทม์รวมถึงการนำทางแบบไดนามิกทำให้มันสามารถทำงานในสภาพแวดล้อมที่ซับซ้อน หรือนำไปใช้งานในสถานที่ใหม่โดยที่ไม่ต้องโปรแกรมล่วงหน้าได้ค่ะ ขณะที่ภายในตัวหุ่นยนต์ยังมีการใช้ระบบปัญญาประดิษฐ์เพื่อวิเคราะห์ข้อมูลจากกล้องและข้อมูลอื่นๆ อย่างเช่นการฟังคำสั่งเสียง เพื่อช่วยให้หุ่นยนต์สามารถเรียนรู้คำสั่งงานใหม่ได้ทันที รวมถึงทำตามคำสั่งที่มีความซับซ้อนมากกว่า1อย่างขึ้นไป ทั้งนี้บริษัทคาดการณ์ว่าจะเปิดตัวต้นแบบพร้อมการผลิตภายในต้นปี 2025 ค่ะ 1X บริษัทหุ่นยนต์จากประเทศนอร์เวย์เผยโฉมการพัฒนาหุ่นยนต์ฮิวแมนนอยด์หรือหุ่นยนต์คล้ายมนุษย์โมเดลใหม่ล่าสุดที่ชื่อว่า Neo Beta โดยวางแผนพัฒนาให้เป็นหุ่นยนต์ช่วยงานบ้านแห่งยุคอนาคตค่ะโดยหุ่นยนต์ Neo Beta นะคะพัฒนาต่อยอดมาจากรุ่นก่อนหน้านี้ที่มีชื่อว่า Eve ซึ่ง Eve เป็นหุ่นยนต์ที่ได้รับการสนับสนุนจากบริษัท OpenAI บริษัทด้านปัญญาประดิษฐ์ชื่อดังเจ้าของผลงาน ChatGPT ซึ่งระบุว่าได้ออกแบบฮาร์ดแวร์ของหุ่นยนต์พร้อมการสอนพฤติกรรมของหุ่นยนต์ผ่านโครงข่ายประสาทเทียมเพื่อเพิ่มความคล่องตัว โดย Neo Beta เป็นหุ่นยนต์ที่สามารถยืนแบบสองขา และก็พัฒนาให้ทำท่าทางเลียนแบบมนุษย์ได้สมจริงยิ่งขึ้น ตัวหุ่นยนต์มีความสูง 165 เซนติเมตร น้ำหนัก 30 กิโลกรัม สามารถถือสิ่งของได้ที่น้ำหนัก 20 กิโลกรัม เดินด้วยความเร็ว 4 กิโลเมตรต่อชั่วโมง และชาร์จพลังงาน 1 ครั้งจะใช้งานได้นานถึง 4 ชั่วโมงค่ะ จากวิดีโอสั้นๆนี้จะเห็นได้นะคะว่าหุ่นยนต์มาพร้อมกับชุดจัมป์สูทผ้าสปอร์ตเพื่อปกปิดโครงสร้างคล้ายกล้ามเนื้อด้านใน มีมือที่มาพร้อมนิ้วแบบ 5 นิ้วคล้ายมนุษย์ ไม่เหมือนหุ่นรุ่นก่อนที่จะใช้เป็นมือแบบคีบ ทั้งนี้ก็เพื่อใช้สำหรับการคว้า แล้วก็ถือวัตถุต่างๆด้วยกิริยาที่คล้ายมนุษย์ยิ่งขึ้นอย่างไรก็ตามจากวิดีโอนี้บริษัทก็ไม่ได้เผยนะคะว่าการทำงานที่เห็นนั้นมาจากการควบคุมจากระยะไกลหรือไม่ แต่ระบุว่าในอนาคตผู้ใช้งานจะสามารถสั่งการหุ่นยนต์ด้วยภาษาพูดที่เป็นธรรมชาติ ส่วนราคาจำหน่ายทางบริษัทบอกใบ้แค่ว่าจะใกล้เคียงกับราคารถยนต์ที่ไม่แพงมากนัก แต่จะเป็นเท่าไหร่ก็คงต้องรอติดตามกันต่อไปค่ะ
ขอบคุณที่รับชม TNN Tech Reports นะคะ อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ในทุกช่องทางออนไลน์ของ TNN ช่อง 16 จะได้ไม่พลาดการรับชมรายการสดรวมถึงคลิปวิดีโอที่น่าสนใจอีกมากมายค่ะ